สิ่งที่ชาวนัวอยากได้ยินและพวกเราอยากได้ยิน
ใช่ ไม่เล่นต่อได้ไหมคุยกันไปเรื่อยได้ไหม ครับเอาเหล้ามาซิวันนี้
วันนี้กินข้าวอะไรมาคุณรัฐไอ้คุณจำ
ข้าวกับ หมูกระเทียมค่ะที่รัก
เฮีย
โอเค
สาม
ไอ้อ้ว
โอ้ยขยันพูดจัง
เอโอไอ
ใส่หน้ากากลิงนั่น
อ่า
อีไอ
มีประสานด้วย
สวัสดีครับทุกคนกลับมากับเกมของเรา กี่คนนะวันนี้กี่คนนะ
5สหายสายฮากลับมาอีกครั้งนะครับกับเกมของเรา ไม่ได้พูดนานขอพูดหน่อย
ครับผม
เฮ้ยแล้วมึงก็พูด มาทีมายาวนะเฮีย
ขอบคุณมากครับ
โอเค
เกมใหม่พวกผมเล่นไปแล้ว แต่คุณยังไม่เคยเล่นซึ่งเป็นเกมที่น่าจะเหมาะคุณอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเกมที่ต้องโกหกกัน
ใช่อย่างคืนก่อนที่คุณบอกว่าคุณบอกแฟนว่าคุณไม่ได้ไปขอเบอร์น้องเขาแต่เขาขอเบอร์คุณเอง
ได้พูดไปเลย
ไม่รู้ว่าคุณจะโดนล้วงลับสัตย์จริงแบบนี้ไหมเนี่ย skill แบบนี้
เอ้ยชื่ออะไรนะชื่อเกมอะไรนะ
ล้วงลับสัตย์จริง
โอ้โหล้วงลับสัตย์จริง
เราจะเป็นการหยิบบอล แล้วก็ปล่อยลงไป
พร้อมเอ่ยวาจา
ว่าเรามีบอลที่ปล่อยลงไปกี่ลูก
สีอะไร
ใช่แต่ว่าสีต้องต่อกันถูกไหม
ต้องเป็นสีเดียวเท่านั้น
และใครที่สงสัยว่าพูดไม่จริงอ่ะ challenge ซะในการ challenge ก็คือว่าก็คิดเอาว่าจะ challenge อะไร challenge แพ้ก็ทำตาม challenge ตัวเองแล้วก็จะเล่นกันจนกว่าใครที่ บอลหมดจากกระเป๋าเราเนี่ยก็คือชนะแต่ถ้าเกิดว่ามันนานเคี่ยวตันกันหมดก็ไม่เกิน15 นาทีนะก็จับเวลา15 นาทีแล้วก็ใครเหลือน้อยสุดก็ชนะ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับล้วงลับสัตย์จริงกับเกมของเรา
สำหรับข่าวดีของชาวนัวทั้งหลาย
ก่อนจะเล่นเกมใช่ไหม
ทุกคนใช่
ครับผม
มีความตื่นเต้นและความภาคภูมิใจมากที่จะ เสนอข่าวนี้นะครับ MV เดือนแพรพร้อมรับชมได้แล้วครับ
แค่เราได้ทิ้งตัวข้ามผ่านความทุกข์ด้วยกันได้ผ่านคืนวันที่ว่าง
โอเคครับล้วงลับสัตย์จริงครับตอนนี้ครับผมให้เกียรติแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์ของเราคนนี้ครับเริ่มเลยคุณเอี่ยว หยิบไปเลยฮะหนึ่งสี และจำนวนของมัน
จับเวลาครับ
เริ่มครับ
เปิดเกมกันหน่อยนะสีเหลือง2ลูกครับ
เหลี่ยมกันหมด
ทดลองได้ทดลองได้จริง
เรื่องนี้ดิมจะไม่ยุ่ง
สีเหลืองโลกหนึ่ง
challenge กูบั่นไส้เฮี้ยตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว
คราวที่แล้ว
อ๋อคนนี้เขา
จำชนะแชมป์
อ๋อแสดงว่าเขาแบบบลัฟเก่ง challenge ด้วยอะไร
challenge ด้วยเวลาพูดกับใครก็ตามต้องพูดว่าที่เรียกว่าที่รักตลอด
ต้องลงท้าย
ลงท้ายด้วยที่รัก
คุณจำนะฮะ โกหกหรือสัตย์จริงครับคุณภูมิ
สีเหลืองโลกหนึ่ง
เวลาพูดกับใครก็ตามต้องพูดที่เรียกว่าที่รักตลอด
โกหก
แหมรีบจับรีบจับรีบจับ
สีเหลืองโลกหนึ่ง
ไป
โดนแล้วไอ้เฮียจำ
ก็คือต้องเก็บไปให้หมด
ขอบคุณมากที่มึง ล้างแค้นให้กูได้
จำทำไมถึงโกหกเพื่อนอ่ะ
ที่รัก
คุณปวดคุณ
ตอบ
ก็จะพูดรักไง
คุณตอบให้มันเป็นประโยคหน่อยสิ
วันนี้กินข้าวอะไรมาคุณรัฐไอ้คุณจำ
ข้าวกับ หมูกระเทียมค่ะที่รัก
เท่านี้แหละ เท่านี้แหละสิ่งที่ชาวนัวอยากได้ยินและพวกเราอยากได้ยิน
ใช่ไม่เล่นต่อได้ไหมคุยกันไปเรื่อยได้ไหม ครับเอาเหล้ามาสิวันนี้
โอเค เริ่มรอบต่อไปเลยเดี๋ยวเวลาจะหมดคุณจำอยากให้ผมวางสีอะไรดีครับ
เอาสีแดงกันไอสัตว์ที่รัก
สีแดงหนึ่งลูก
แป๊บนึงแป๊บนึง
ต่อครับ แน่ทำเป็นก็คือคุณดิมต้องต่อด้วยสีแดงถูกไหม
ใช่
จะต่อจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้
สีแดง2ลูก
challenge แม่ง
โอ้ยไม่ทัน
นานเหลือเกิน challenge
ครับเชิญครับเอาอะไร เปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนอะไรคุณเชิญเลยแล้วแต่คุณเลย
ถ้าใครชนะ
ครับ
คนที่แพ้
ครับ
ต้องอวยคนนั้นแบบ อวยตับแตกอะ
เอาเป็นทีมเลยแฮชแท็กทีมรัฐแฮชแท็กทีมดิมโอเค
support ใช่พูดอะไรคือเอออแบบ support แบบ
คิดดีๆนะที่รัก
แดงสองลูกแดงสองลูกเป็นยังไงนะคุณตรง
คุณรัฐนะฮะ challenge ว่าคุณดิมโกหกเรื่องลูกบอลสีแดง2ลูกนะครับ คุณดิมโกหกหรือสัตย์จริงครับคุณภูมิ
สีแดง2ลูกครับ
คนที่แพ้ต้องอวยคนนั้นแบบอวยตับแตกอะ
คุณดิมโกหกหรือสัตย์จริงครับคุณภูมิ
โกหกครับ ต้องอวย
แตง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 
สีแดง2ลูก
โอเค challenge เริ่มณบัดนี้ครับ
เอ้ยอากาศร้อนเหมือนกันนะช่วงเนี้ย
เพราะว่าพระอาทิตย์กับเอลนิโยมันทำงานด้วยกันครับพี่รัฐ
เอลนิโยภาษาอะไร
เอลนิโยภาษาสเปนครับ
แปลว่าอะไร
บอกว่าเอลดินแล้ว เอลนิโยครับพี่รัฐจริงๆพี่รัฐเนี่ยพอพูดถึงเรื่องความร้อนพี่รัฐเป็นคนรักโลกนะเขาเริ่มพูดว่าการใช้
เชือกรองเท้ามันหลุดหรือเปล่าไม่รู้
ทุกตัวอย่าง หลุดอยู่แล้วดิครับพี่โอ้โหไม่หลุดได้ไงล่ะพี่ก็เห็นอยู่แหมอย่างเงี้ยแล้วอันตราย
เริ่มเลยได้ไหมกูเริ่มรำคาญแล้ว
พี่ด้วยอย่างเงี้ยแล้วพี่เดินโอ้ล้มไปพี่เป็นแบบชาวล็อกของวงเงี้ยพี่ทำไงอ่ะคราวเนี้ย
เอ้ย มันควรหน้าละ
แล้วแบบชาวนัวจะบอกผมผมปล่อยให้พี่ล้มเงี้ยตายอย่างงี้
ผมขอถามหน่อยว่าระหว่างผมกับตรงอ่ะใครเป็นมนุษย์ที่ดีกว่ากัน
ครับผม คุณเอาเศษสวะแบบนั้นมาเทียบกับเทพเจ้าคุณได้ไงอันนี้มันคือมันเหมือนแบบเวลาคุณเดินมาเหยียบขี้ไก่อะตรงคือขี้ไก่
อ๋อ
แล้วคุณคือแบบ
ไม่แรงเกินไปสำหรับเขาใช่ไหม
เทพเจ้า ไม่มีทางแล้วเพราะว่ายังไงคุณมันยิ่งใหญ่เกินที่จะเทียบคนอื่นได้อยู่แล้ว
ผมจะเริ่มแล้วนะ
ครับผมคุณต้องเริ่มคุณเนี่ย คุณเป็นผู้นำไง ราศีคุณอ่ะการ
พวกผิดแล้วอันเนี้ยน่ารำคาญแล้ว
ใครถูกลงโทษเปล่าวะ หรือกูถูกลงโทษ
แค่คุณเหลือบตามไม่มีใครเหมาะสมกับคุณแล้ว
ผมจะเลือกแล้วครับผม ฟ้า3ครับ
โอ้ยน่าจังเลย
โอ้ย
เกิดมาแต่แรก
ดีไหม
น่าจังเลย
เชื่อไหมครับคนเนี้ยเป็นคนที่จริงใจฟ้าใหญ่กว่า
ผม challenge
เฮ้ย
ผม challenge ไม่จะแพ้ชนะไม่รู้แต่กูรำคาญมึง
เห็นด้วยอยากเปลี่ยน challenge คือเอาจริงๆนะ
อยากเปลี่ยนแล้ว
กูก็เกือบแล้วเหมือนกัน
ทุลีดินหนึ่งมึงจะมา challenge ลูกพี่กูไอ้ขี้ตีนไอ้ขี้ตีนซอกเล็บหมา
ข้าวหลังใครจะ challenge เรื่องนี้กับดิมแบบอย่า
challenge ก็ได้ที่เกี่ยวกับคำพูดอ่ะอย่ากับมันดีกว่า
challenge นะคุณเอี่ยว challenge เรื่องอะไร
จะเอ่ยปากพูดกับใคร ต้องอ้าปากห้าหกอาก
คุณเอี่ยว challenge คุณรัฐว่าบอลในเนี้ยสีฟ้า3ลูกที่คุณรัฐใส่ลงไปเนี่ยเป็นเรื่องโกหก
ฟ้า3ครับ
ผม challenge
เฮ้ย
ผม challenge เอ่ยปากพูดกับใครต้องอ้าปากห้าหกอาก
ที่รัก สัตว์จริงครับ
ฟ้า3ครับ
อ้าย
ยัง
ยืนให้น้องเก็บ
เก็บของก่อนเก็บของก่อนเก็บของก่อน
เก็บเลยหน่อย
challenge ฮะเริ่มนะบัดนี้
วันนี้เดินทางมาด้วยรถอะไรฮะ
แฮกกี้
แท็กซี่
แท็กซี่สีอะไรฮะ
แฮกกี้ แฮป
สีอะไรรถสีอะไร
หอกให้ทางแค่ไหน ไอ้เอาทางไอ้แล้ว
ไม่เอาคำว่าสีแล้ว
เอ้ย
ไม่เอาคำว่าสีแล้ว
แข่งห้า
วินนี่เดอะพูเนี่ยเขาเป็นแสดงสัตว์อะไรนะ
หินที่เหเวน
เป็นหมี
เอ็นเอ็นยมทางเอียงหยีเอง
คุณรัฐครับ
ฟ้า2
หาเห็นนี่ อะไรเอียน
challenge ไหมล่ะ
โอ้ก้อง
challenge เหรอ
กู มาของอู่แก้ว โอ้ย
โอเคฮะ หา
ฟ้า
เฮียหาม
สีฟ้า3
โชว์เลขโชว์มืออยู่โชว์
เฮียหาม
ฟ้า 3
โอเค
อาอ้ว
โอ้ยขยันพูดจัง กูว่ามึงสองคนพอกันถ้าเรื่องพูดอ่ะ ฟ้าหนึ่ง
ฟ้าหนึ่ง
นั่นไง แม่งมาทีละหนึ่ง
เฮงหูอองอ่อยครับ
ผมนะฮะ
ครับ
สีฟ้า2ลูกครับ
เฮ้ย หาหกแอะแล้ว
ไอ้โอ๊ะแอะแล้ว
สีฟ้าหนึ่งลูกครับ
ไวเอง อึ้งไอ้นี่
มึงทำได้มึง challenge ได้นะ
อ้าอากไง อ้าอากไงไอเออ้าอากอีกรอบ
คุณ challenge หรือเปล่าล่ะ
อาเอ็น ไออีอา อึ้งลูกอ่ะ
อ้าปากเหมือนเดิมงี้เหรอ
อ้าอากเลย
ก็คือรับไม่ต่อจากมึง
อูอ่ะเอ้ยงอกัน
ว่ารู้ยังไง
ลองบ้าง
ว่าเอายังไง
ว่ามันเป็นยังไง
หูอูอ่ะ เอ็ม ออกอ้าอีอาอึงอุกโออกอืออาดอิง
สีฟ้าหนึ่งลูกครับ
ไวเองอาอาไงไอเออาอาอีอองโออกอืออาดอิง
สีฟ้าหนึ่งลูกครับ
เก็บคืนเยอะเลยนะ
โอ้โอย ไอเอีย
อ่ะโอเคตอนนี้คุณเอี่ยว challenge ผมไปนะครับเมื่อกี้อ้าระดับมันมีหลายระดับนะ1 ถึง 5เมื่อกี้อ้า3
เฮ้ยยังเพิ่มได้อีก2ระดับเหรอ
อ้า5ไงครับเนี่ย
มันเป็นยังไงอ่ะ
เพราะว่า2 2ที่ติดเวลาอ้า คือไม่เข้าเลย
โอ้ยโอ้ยอย่างนั้น
ต้องอ้าไปเลยฮะเมื่อกี้5 3เนี่ยอ้าไปแล้วพูด
โอ้ยไอ้
ไม่ต้อง
อังไอ้เองนี้
อ่ะพี่ดิมอ่ะ
โอเค
ว้าวไอ้อ่อย
challenge หน่อย
เขียวสอง
challenge ให้
ออกอ่ะ
ไม่ได้สงสัยมึงสงสารมัน เดี๋ยวเทปนี้จะมีแต่คนอ้าปาก
เอ
Challenge ด้วยอะไร
อ่ะเอโอไอ
ใส่หน้ากากลิงนั่น
อาอีอา อีอา
อะไรนะ
ดีมาก
เอเอโอเอเอ
เพิ่มอีก
อีอาอีอา
มีท่าด้วย
อีอา
สีฟ้า
อา
อ๋อ
อีอา
Planet of the Apes อ๋อ
เอ เออา
อ่ะใครแพ้ challenge เป็นซีซ่า
สรุปว่าคุณรัฐ challenge ว่าที่พี่ดิมบอกว่าสีเขียว สองลูกเป็นเรื่องโกหกนะฮะ
ครับ
คุณภูมิครับพี่ดิมโกหกหรือสัตย์จริงครับ
เขียวสอง
challenge ให้ ไม่ได้สงสัยมึงสงสารมันแพ้ challenge เป็นซีซ่า
พี่ดิมสัตว์จริงครับ
เอ
ซีซ่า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 
เขียวสอง
กูถูกโฉลกกับหน้ากาก
สปีกนุกสปีกนุก
challenge เริ่มนะบัดนี้
เอ
แป๊บนึงนะฮะมันหลายลูกเดี๋ยว เอาไปเลยเต็มๆแดงสามลูก
แดงสามใช่ไหม อ่ะ คุณซีซ่าครับ
แดงสอง
ตอนแต่งเพลงรักแรกพบแต่งยากไหม
ฮุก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 
อ๋ออันนี้ทำทำนองทำทำนอง
ไอ้เหี้ยหน้ากากอีกแล้วอ่ะ ไอ้สัตว์
ไปนะ
ครับเชิญครับ
แดงสองครับ พี่จั๊มต่อเลยครับ
ผม challenge เดี่ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
ผม challenge เดี่ยวว่า ถ้าแพ้เป็นเด็กสับเยี่ยวต้องนวดให้ทุกคนใครบอกว่าเมื่อยต้องเดินไปนวดคนนั้น
Challenge พี่เอี่ยวว่า สีแดงกี่ลูกนะสองลูก
สองลูก
สีแดงสองลูกเป็นเรื่อง
เฮ้ยกูไม่ challenge แล้วเล่นต่อเลย เย็นเซ็งเลยเย็นเซ็งเลย
คุณภูมิครับพี่เอี่ยวโกหกหรือสัตย์จริงครับ
แดงสองครับ
ผม challenge เดี่ยวถ้าแพ้เป็นเด็กสับเยี่ยวต้องนวดให้ทุกคนใครบอกว่าเมื่อยต้องเดินไปนวดคนนั้น
พี่เอี่ยวโกหกครับ แดงสองครับ ที่จำได้หยิบอยู่ว่ามึงจะเล่นสามโมง
ไอ้หนู
เอา challenge เริ่มณบัดนี้
ไอ้หนูไอ้ฟ้ามีปัญหาเรื่องคอบ่าไหล่นะ บีบขอเป็นบีบนวดแรงๆบีบกดเลยแรงๆเต็มที่ผมเริ่มคนแรกนะครับ
ครับ
เหลืองหนึ่งลูก
เฮ้ยเมื่อยเหมือนกันนะ
โอเคครับอุ้ยนี่คอแข็งนะครับเนี่ย
หมายถึงว่ามันตึงใช่ไหม
ข้างหลังครับมันตึงๆอ๋อโอเค
เหลืองหนึ่งครับ เอาไปเล่นก่อนไปเล่นเกมก่อนไปเล่นเกม
โอเคครับได้ครับ
โอ้เชี่ยเมื่อยว่ะ
ไม่ได้หยอดแล้ววันนี้อีกเหี้ยเอ้ย
โอเคนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับ สีเหลืองสองครับ
อันนี้แคนป่ะ
นวด
เลยรู้ป่ะ
นวดครับ
อะไรนะ
สีเหลืองสองลูก
สองลูก
เอาพอแล้วพอแล้วขอบคุณครับ
โอเคครับ
สีเหลืองหนึ่งลูก
เฮ้ยเหลืองมันเยอะเกินไปแล้วนะ
สีเหลืองสองลูกนะครับ และหมดแล้วครับ
challenge ไอ้ผม challenge ว่าพี่ดิมโกหก
ไม่อยากให้ผมจบใช่ไหม
ไม่อยากให้คุณชนะ challenge คุณดิมด้วยการร้องเพลงเรือนแพ Tattoo Colour ด้วยการอ้าปากค้างไว้
หนึ่งฮุกหนึ่งฮุก
คุณภูมิครับพี่ดิมสีเหลืองสองลูกทำไมผมยิ้มกันวะโกหกหรือสัตย์จริงครับ challenge ผม challenge ว่าพี่ดิมโกหกไม่อยากให้คุณชนะ challenge คุณดิมด้วยการร้องเพลงเรือนแพ Tattoo Colour ด้วยการอ้าปากค้างไว้โกหกหรือสัตย์จริงครับ
สัตย์จริงครับ เอ้ยงั้น
ติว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 สีเหลืองสองลูกนะครับ แล้วผมก็หมดแล้วด้วยครับ ก็คือเกมจบแล้วด้วย
โอ้
โอเคพี่ดิมชนะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยจบสวยนะ มีผู้ชนะและมีโชว์ตอนจบด้วย
ใช่
ตอนนี้ครับ challenge นี้ครับได้รับความนิยมมากใน TikTok ครับ คือร้องเพลงเรือนแพด้วยอาการใดก็ตามแต่ค้างไว้ตั้งแต่แรกจนจบ เช่น ร้องเพลงเรือนแพด้วยการอ้าปาก
มีตัวอย่างไหมอ่ะ
เชิญชมครับ
L I E U R R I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  E R I
เอ่ยอวดอ้าว
I I R I I E R I
อิงเอาไอไอเออแอ อิงเอาไอไอ
เอือแอ อีไอเอือแอ
มีประสานด้วย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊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 งช่อง Tattoo Colour TV ด้วยนะจ๊ะเงี้ยวเงี้ยวเฮ้
ไอไอออะอะเออองเอา
เป็นไงรู้สึกเป็นไงวันนี้ สนุกสนานไหมครับวันนี้
เออไอไอ
โอเค
มึงน่าจะชอบแหละ ดูมึง enjoy อ่ะ
อ้าวงั้นลาไปด้วยเล่นไพ่อีกรอบนึง
เอเอาเอ อาอาเอพอแล้ว